ช่วงนี้พา สวด มหาสติปัฏฐานสูตรนะ ที่พาสวดแล้วก็พยายามอธิบายเรื่องนี้ อยู่บ่อยๆก็เพื่อให้โยมเข้าใจนะ หลายคน เวลาไปปฏิบัติอย่างเงี้ยนะ ก็มักจะอ้างว่าปฏิบัติสติปัฏฐาน สติปัฏฐานคืออะไรถามแล้วไม่รู้เรื่องสักรายนะ ไปสำนักไหนก็บอกว่าสอนสติปัฏฐาน คือยังไงก็ไม่พ้นสติปัฏฐานหรอกเวลาเราไปปฏิบัติเนี่ยนะ นะ เพราะว่าเป็นพระสูตรเดียวที่ ทรงรับรองผลไว้ชัดเจน นะเจ็ดวัน เจ็ดเดือนเจ็ดปีนะ ให้โง่ขนาดไหนก็ไม่เกินเจ็ดปีนั่นเถอะ นะถ้าไม่เป็นพระอนาคามีก็พระอรหันต์ พระเจ้าทรงรับรองไว้ขนาดนั้นนะ แต่ว่าถามบางคนปฏิบัติมายี่สิบปีนี่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ อะไรคือรูปอะไรคือนามยังไม่รู้เลยบางที นะสติจริงๆเป็นยังไงบางคนยังไม่เคยเห็นเลยนะ เท่าที่สอบถามมาเท่าที่เจอมาเนี่ยนะ ก็อ้างแต่ว่าปฏิบัติ ปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมของใคร ของอาจารย์สำนักโน้นสำนักนี้ ของพระพุทธเจ้าหรือเปล่ายังไม่รู้เลยบางที บางคนก็มาคุยว่า นั่นนี่ บรรลุมรรคผลแล้ว เป็นพระโสดาบันแล้วโสดาบันของพุทธศาสนาหรือเปล่าหรือโสดาบันของอาจารย์ นี่อันตรายมากนะไม่ใช่อะไร นี่ถ้ามันจะทรงจำไปผิดๆอย่างเงี้ยนะมันจะ กลายเป็นนิสัยเป็นอุปนิสัย แก้ยากนะเวลามันติดมายาวนานแล้วเนี่ยนะแก้ยาก นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นพยายามที่ จะให้พวกเราได้ศึกษา หลักฐานในระดับปฐมภูมินะ พูดสาวิชาการหน่อยนะ นะ คือศึกษาจากพระไตรปิฎกเลยพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้อย่างนี้ แม้ว่าเราอ่านแล้วอาจจะไม่รู้เรื่องนะ ก็พยายามที่จะอธิบายเพิ่มเติมเอาไว้ไม่ใช่อัตโนมตินะ นะจากเท่าที่ค้นคว้าดูจากอรรถกถาจารย์อธิบาย ไว้บ้าง หรือนักปราชญ์ท่านอธิบายไว้อย่างเช่นหลวงพ่อ นะสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นะหลวงพ่อป้อประยุตโตที่ท่านได้อธิบายไว้อย่างเงี้ยนะ นะแล้วท่านก็อ้างอิงหลักฐานไว้ชัดเจน พยายามอธิบายให้โยมเข้าใจ นะมันจะได้ไม่เนิ่นช้าไม่ใช่อะไร ไม่เสียเวลาไปเปล่าๆ เพราะเห็นหลายคนเป็นอย่างนั้นจริงๆพอปฏิบัติมานานๆไม่ไปไม่มาชัก อะไรเที่ยวตะเวนหาครูบาอาจารย์ เจอครูบาอาจารย์สอนง่ายถูกใจ นะไอ้ง่ายนี่ถูกหรือเปล่ายังไม่รู้เลยแต่ถูกใจนะ ถูกใจฉัน นะ แค่นั้นเองแล้วก็ไปอยู่กันมันเรื่องเป็นราว ถ้าไปทำมาไม่รู้เรื่องอะไรเลยบางที นะอันนี้น่าเป็นห่วง นะเพราะฉะนั้นพยายามศึกษาเรื่องปริยัตินี่สำคัญนะ นะปริยัติมันถึงจะไปนำไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องได้นะถ้าปริยัติถูกนะปฏิบัติถูกแล้วก็ นำไปสู่ผล คือปฏิเวทปฏิเวทที่เราแปลว่ารู้แจ้งแทงตลอดนะนะ มันแจ่มแจ้งมันเข้าใจจริงๆมันถูกต้องจริงๆเนี่ย นะผลที่ถูกมันถึงจะเกิดตามมานะทีนี้มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องว่า นะพอศึกษาถูกต้องปริยัติถูกต้องแล้วนะ นะปฏิบัติแล้วมันจะได้ผลนะมันก็อยู่ที่ความเพียรของเราด้วยนะ นะ อย่างที่พระเจ้าทรงแสดงเอาไว้อย่างแรกเลยหนึ่งหนึ่งมีศรัทธานะเขาเรียกปธานิยังคะนะปธานิยังคะคือองค์ประกอบของของความเพียรเนี่ยนะ หนึ่งมีศรัทธาสอง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ นะไม่ใช่มีศรัทธาอย่างเดียวนะ อย่างที่สองก็คือยังอยู่ในวัยหนุ่มสาวด้วยนะในท่านบอกกันเลยอย่างที่สองอยู่ในวัยหนุ่มสาวอย่างที่สามสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะอายุมากแล้วก็ ทำได้ยากนะ นั่งก็เมื่อย พอให้ พอแนะนำว่าต้องกำหนดรู้อย่างโน้นอย่างนี้ก็จำไม่ได้อะไรเงี้ย นี่ไปไม่รอดแต่ไม่ได้แปลว่าปฏิบัติไม่ได้นะคนแก่หลายคนก็ปฏิบัติได้นะแต่ว่าเดินหน้าได้ดี นะแต่ส่วนน้อยต้องบอกงั้นนะ เพราะฉะนั้นถ้ายังอยู่ในวัยทำงานเนี่ยยังมีเรี่ยวแรงมีกำลังมากพอสมองยังไม่เสื่อม อัลไซเมอร์ยังไม่ถามหาอย่างเงี้ยนะรีบลงมือฝึกอย่ารอ นะ นะ แล้วประการต่อมาก็คือไม่มีมารยา นะเป็นคนที่เปิดเผยไม่มีมารยา นะ มารยาเป็นยังไงอ่ะพอขี้เกียจหน่อยก็นอน พอถามหน่อยก็ปวดหัว ปวดหลังปวดเอว เงื่อนไขชีวิตเยอะเหลือเกินนะ พอตั้งท่าจะปฏิบัติหน่อยเอาละข้ออ้างเยอะ ตื่นเช้าไม่ไหวอะไรเงี้ย เห็นหลายคนเป็นอย่างนั้น นะ นั่งนานแล้วมันทรมานห้านาทีก็พอแล้วอะไร ประเภทว่าปฏิบัติน้อยหวังผลสูงเนี่ยนะ ทำน้อยๆอยากสำเร็จเร็วๆอย่างนี้นะ ในเพศนี้ก็ยากนะมีมายาสาไถมากเกินไป ไอ้ตัวมัญญาคือตัวตัณหาที่อยู่ในใจเรานั่นแหละอยากทำน้อยๆได้อยากได้ผลเยอะๆนั่นแหละ นะแล้วสุดท้ายคือมีปัญญา นะพินิจพิจารณา ไปที่ขยันอย่างนี้มันขยันถูกเรื่องไหมขยันโง่ๆเสียเวลาเปล่านะจะบอกให้ นะ ถ้ามันทำถูกเรื่องแล้วยังไงก็ไม่เนิ่นช้านะ นะทุ่มเทมันเข้าไปนะตอนที่ยังมีเรี่ยวแรงอยู่เนี่ย นะ หลายคนในพอห้าสิบอัพเนี่ยเริ่มสังเกตดูตัวเองเถอะนะใครอยู่ในวัยเดียวกับอาตมาเนี่ย พอห้าสิบอัพเริ่มเสื่อมแล้วทีเนี้ย หูหูก็ตึง เริ่มฟังอะไรไม่ค่อยจะได้ยินอะไรอย่างเงี้ยนะ ในตัวประสาทสัมผัสทั้งหลายเนี่ยมีทั้งคุณทั้งโทษนะประสาทสัมผัสทั้งหลายเนี่ย นะประสาทสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยเริ่มเสื่อมแล้วสังเกตดูเถอะ นะ ดมกลิ่นก็ไม่ค่อยจะได้กลิ่นบางทีนะฮะ นะบางคนเป็นอย่างนั้น นะ เพราะฉะนั้นลอง ไปสั่งสมความเพียรอย่างเงี้ยรีบทำนะถ้ายัง นะสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีอยู่ นะ ลงมือฝึกตัวเองถ้าอายุมากๆแล้วยังสุขภาพดีอยู่ ก็ยังแปลว่ายังโชคดีอยู่บุญเก่าเยอะรีบทำ แต่สุขภาพไม่ไหวแล้วนี่จบแล้วนะ นะ อ่ะขอคำถาม
กราบนมัสการพระอาจารย์และหมู่พระสงฆ์ค่ะ จากคุณจุ๋มปล่อยวาง รายงานการปฏิบัติวันที่สองร้อยเจ็ดสิบสี่ เช้านี้สวดมนต์ทำวัตรพร้อมกับทางวัด ระหว่างวันเจริญสติโดยการรู้สึกตัวบ่อยๆ ช่วงบ่ายเดินจงกรมหนึ่งชั่วโมง รู้การเคลื่อนไหวของขาและเท้าแต่ละข้างที่ก้าวเท้า รู้ความคิดที่เข้ามา และนั่งสมาธิกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก สลับกับการรู้ทันความคิดที่เข้ามาเรื่อยๆ รู้ว่าเผลอไปคิดบ่อยแต่เป็นช่วงสั้นๆ พอรู้ทันความคิดดับ รู้ลมหายใจ ความคิดใหม่เกิด เกิดดับเกิดดับ มีช่วงหนึ่งน่าจะสักประมาณสี่สิบห้านาทีไปแล้ว รู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงกว่าปกติ อยู่อย่างนั้นเกือบหนึ่งนาที ระหว่างนี้ก็รู้ว่าลมหายใจทำงานของเขาไป ได้ยินเสียงรอบๆตัว จิตเป็นสมาธิ วางใจเป็นกลาง สังเกตอยู่อย่างนั้น ออกจากสมาธิรวมเวลาหนึ่งชั่วโมง ก่อนนอน ฟังธรรมะและกำหนดรู้ลมหายใจก่อนหลับค่ะ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ค่ะ
นะคุณจุ๋มอยู่นี่อยู่อเมริกานะ เป็นพยาบาลอยู่ที่นั่น ทำงาน ไม่ใช่มีเวลามาเดินโยกมนั่งสมาธิอะไร เหมือนไปเข้าคอร์สนะ นะมีเวลาว่างกับปฏิบัติมีเวลาว่างก็ ก็นั่งสมาธิมันเถอะนะแต่ว่าเวลาที่เหลือคือการกำหนดรู้ นะมีสติระลึกรู้ในระหว่างวันนะแล้วการภาวนาก็ก้าวหน้าดี นะ ตั้งแต่เจอกันวันแรกเนี่ยที่ ส่งเข้ามาส่งอารมณ์ทางซูมจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยนะ นะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ ถึงบอกว่าโยมอย่ามัวแต่วิ่งหาคอร์สปฏิบัติอะไรกันอยู่ นะปีนึงไปเข้าคอร์สทีนึงจะไปพอกินอะไร ทำมันทุกวันนี่แหละนะเอาคอร์สกรรมฐานไว้ที่บ้านเรานี่แหละฝึกตัวเองไปทำงานอะไรก็ฝึกตัวเองไป นะอย่างพวกเรามาเรียน ตอกกระดูกกันเนี่ยนะตอกเส้นอะไรกันอยู่เนี่ยนะ ตอกไปมันก็รู้สึกตัวได้นะทำงานไปก็รู้ตัวได้นวดอยู่ก็รู้สึกตัวได้อย่างนี้เป็นต้น นะรู้จักรู้กับไอ้ตัวผัสสะที่มันกระทบมืออยู่นั่นแหละ นะ มันสังเกตเห็นได้เลยว่าไอ้ความปรุงแต่งมันสั้นลงความคิดโผล่มารู้ทันดับ นะความคิดโผล่รู้ก็ดับไปกัน ความปรุงแต่งมันสั้นลงสั้นลงพอความปรุงแต่งมันสั้นก็แปลว่าอะไรก็แปลว่าความทุกข์มันก็สั้นลงไปด้วยแค่นั้นเอง มันทุกข์เพราะความคิดกันทั้งนั้นนะ นะที่เป็นอยู่ทุกวันเนี่ยคาดหวังอนาคต จมอยู่กับอดีตอะไรพวกนี้ นะนี่พอรู้ทันมันดับไปดับไปมันมีอะไรให้ทุกข์นะจิตก็เป็นกลางสบายอยู่อย่างนั้น ไปหลงไปในฝั่งยินดีหรือยินร้ายแค่นั้นเอง นะ อ่ะเชิญ
จากคุณหมอปิ๊กปล่อยวาง รายงานการปฏิบัติวันที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง สองร้อยเจ็ดสิบหก นั่งสมาธิ สวดมนต์ เวลาขับรถหรืออยู่ว่าง ๆ หนูจะฟังธรรมเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ระหว่างวันที่มีอารมณ์มากระทบ จิตเบา ไม่รู้สึกยึดในทุกข์สุขที่เกิดขึ้นค่ะ ในช่วงสองวันนี้ รู้สึกความยึดถือกับสิ่งรอบ ๆ ตัว ทั้งคนรัก ครอบครัว สิ่งของ มันเบาลงมากค่ะ ทำให้รู้สึกจิตโล่ง โปร่งค่ะ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ค่ะ
นะ ยึดมากก็หนักมากแค่นั้นเองเนาะยึดน้อยก็เบาหน่อย นะ ที่หนักกันอยู่ทุกวันคือแบกนะหนักอกหนักใจนี่มันยิ่งกว่าหนักกายนะจะบอกให้ นะวันนี้ถ่ายรายการคลิกใจนะ พิธีกรเขาเอาคำถามที่ โยมเขาส่งไปเขาส่งมาในรายการนะ นะ แฟนเพิ่งเสียชีวิต นะ พอเป็นคนอื่นก็มีคู่ก็รู้สึก อ้างว้างว้าเหว่ นะ ปฏิบัติทางสมาธิก็ไม่ค่อยสงบอะไรเงี้ยนะ แปลว่าอะไรมันไปจิตมันไปคำนึงถึงอดีต นะ เคยเดินด้วยกันเคยอยู่ด้วยกันเคยกินด้วยกันอะไรเงี้ยนะ มันไปคำนึงถึงอดีตไม่อยู่กับปัจจุบันขณะแค่นั้นเอง นะนี่พอมันอยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ยไอ้สิ่งที่มันยึดถืออยู่นั้นก็คลายลงไป แล้วถามว่าแล้วยังไงนี่จะต้องไปบวชชีหรือไง ไม่จำเป็น นะ ก็ยังทำงานอยู่นั่นแหละ ก็ยังเป็นหมออยู่นี่แหละนะก็ยังต้องดูแลผู้ป่วยนี่แหละดูแลครอบครัวอยู่นี่แหละ นะเพียงแต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องทุกข์พ่อป่วยแม่ป่วยนะเมื่อก่อนนี้ หลายคนก็ทุกข์กระวนกระวายไปหมดนะ นะยิ่งถ้าเป็นหมอเป็นพยาบาลนั้น ตัวเองก็คาดหวังในตัวเองก็จะดูแลพ่อแม่ได้ดีกว่าคนทั่วไปอ่ะพูดง่ายๆนะยิ่งทุกข์มากกว่าชาวบ้านเขาทีเนี่ย นี่พอเราได้ฝึกไว้มั่งแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกได้เลยว่าเออยังก็ยังต้องทำหน้าที่ของความเป็นลูก ของความเป็นภรรยาของความเป็นสามีอะไรอยู่อย่างเต็มที่แต่ว่า ความทุกข์มันลดลง มันเบาลง ใจมันเป็นปกติมากขึ้นนะเพราะอะไรเพราะเราถูกฝึกมาอย่างเงี้ยใจเราถูกฝึกมาให้ ให้เป็นกลางต่ออารมณ์ นะอะไรกระทบรู้ทันก็เป็นกลางแล้วพอมันหลงไปยินดียินร้ายสักหน่อยพอรู้ทันอ่ะมันเป็นกลางแล้ว พอมันเป็นกลางบ่อยๆเข้ามันก็เริ่มมีนิสัยใหม่นิสัยที่จะไม่เข้าไปติดอยู่ในฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ในฝั่งความยินดียินร้ายเนี่ยนะ นะพอมันกลางต่ออารมณ์ นะ มันกลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่นะไม่ว่าจะทำหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมันไม่ได้อยู่กับความคาดหวัง มันไม่ได้ทำด้วยความโลภพูดง่ายๆมันทำด้วยฉันทะ นะทำความดีก็ทำด้วยฉันทะฉันทะคือความพอใจในการที่จะลงมือทำความดีไม่ใช่ทำด้วยตัณหา นะ พอมันทำด้วยฉันทะใจมันเบามันโปร่งมันโล่งมันสบายขึ้นมานะเป็นอย่างนั้น นะฝึกไปนะอย่าหยุดแค่นั้นแหละ ไม่สองร้อยกว่าวันได้ขนาดนี้อ่ะ นะ ปีนึงมีอยู่สามร้อยกว่าวันใช่ไหมล่ะนะอ่ะผ่านไปสองปีสามปีห้าปีเจ็ดปีลองดูซิว่าลองท้าทาย นะทดสอบทดลองคำสอนของพระเจ้าซิว่าไม่เกินเจ็ดปีนี่จะเป็นยังไงนะถ้าเราทำต่อเนื่องเงี้ยนะ อ่ะเชิญ
จากคุณโอชิน อิทเวิร์คแอทโฮม หนูมีเรื่องเล่าถวายเจ้าค่ะ เดือนหน้าคิดค่าใช้จ่ายที่ต้องรับผิดชอบแล้ว มันพอดีเป๊ะเลยค่ะ อะไรที่ต้องจ่ายมันปะเดประดังเข้ามาค่ะ แต่ที่ว่าพอดีคือจะต้องจ่ายอย่างมีสติมากเลย จึงจะรอดถึงสิ้นเดือน ใจก็หวั่น ๆ เพราะคิดว่าไม่พอแน่ ๆ หากมีค่าใช้จ่ายอื่นแทรกเข้ามาระหว่างเดือน เงินเก็บไม่มีเลย แต่ก็ไม่มีหนี้ค่ะ หาไปใช้ไป รับผิดชอบส่วนของตัวเองไป แต่คนรอบตัวมีเงินกันทุกคนค่ะ ก็เรื่องของเขา และก็คิดหนักใจอยู่หากไม่พอใช้จะทำยังไงดี คิดอยู่จนตัดสินใจได้ว่า ทำให้ดีที่สุด หากไม่พอก็ไปยืมพ่อแม่สามี เขาให้ยืมหากจำเป็นค่ะ แต่ใจหนูไม่อยากยืมเลย ก็คิดหากได้มาอีกประมาณ หกพัน บาท ก็จะหายใจสบายสบายหน่อย หากต้องยืมก็ยืมละกัน ก็ตัดสินใจเลิกคิดและวางได้แล้ว แล้วหนูก็ฝันว่าหนูขึ้นลิฟต์แบบคล้ายๆรถไฟเหาะลอยขึ้นไปสูงบนอากาศ ไปส่งหนูถึงที่หมายพอดีค่ะ และเดินไปตักกินอาหาร ขนม ประมาณนั้น ตื่นมาหนูคิดเออ ฝันแปลกดีนะ อาจจะมีอะไรดีๆมั้ง พอไปทำงาน เถ้าแก่ให้วันทำงานเพิ่มมาสองวันมีคนลาค่ะ แปลว่าได้มาแล้ว สามพัน บาท และอีกวัน ญาติแฟนไม่เจอนานเป็นปีมากินที่ร้าน คนนี้จิตใจดีจะเมตตาเสมอ เอาเงินใส่มือให้อีกประมาณ สามพัน บาทค่ะ สรุปมีปาฏิหาริย์มาช่วยหนูพอดีค่ะ มันมหัศจรรย์ค่ะ หนูเล่ามานี้ไม่ได้งมงายนะคะ แต่มันแปลกแต่จริงค่ะ หนูคนธรรมดาที่ใช้ชีวิตลำพังต่างแดนลำบากมาก หนูปฏิบัติแล้วมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ช่วยแบ่งเบายามเดือดร้อน มันเป็นเหมือนน้ำทิพย์น้ำทิพย์ชโลมใจ และได้มีกำลังใจขึ้นมาบ้างค่ะ สำคัญคือทุกข์ที่มีอยู่ แต่เห็นมันและแก้ไขไป และไม่ทุกข์ไปกับมันค่ะ และถึงแม้จะมีปาฏิหาริย์หรือไม่มี หนูก็คิดจะปฏิบัติต่อไปให้สุดกำลังเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูง ที่เป็นแบบอย่างและเป็นกำลังใจที่สำคัญของหนูค่ะ กราบสาธุค่ะ
วชิตนี่อยู่ญี่ปุ่น อยู่อย่าง อยู่อย่างลำบากหน่อยนะสังคม นะสังคมของญี่ปุ่นนะ เขาก็จะแตกต่างจากสังคมของของแถวยุโรปอะไรเงี้ยนะ ทำงานเอาเป็นเอาตายแล้วก็ขยันปฏิบัติเอาเป็นเอาตายเหมือนกันนะรายนี้นะ นะปฏิบัติมาตั้งแต่ก่อนมาตั้งแต่โควิดใหม่ๆแล้วนะเปิดคอร์สออนไลน์นี่ยังไม่เคยเห็นหน้าจริงๆหน้าตาเป็นยังไงยังไม่รู้เลย นะแต่ว่าเข้ามาส่งอารมณ์ทางซูม นะอยู่ เดือนละสองครั้งเนี่ยนะ นะแล้วก็ส่งคำถามเข้ามาทางไลน์บ้างในบางครั้งเนี่ยเล่าเรื่องโน้นเรื่องนี้ฟัง นะ ปฏิบัติจริงจังทุกเวทนารุนแรงมากกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาแต่ไม่ยอมหยุด นะเอาเป็นเอาตายการภาวนามากเนี่ยนะ นะ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่โยมเขาเล่าให้ฟังเฉยๆ คืออาตมามองว่าเวลาเราทำความดีไปเนี่ยนะนะเมื่อวานนี้ก็มีรายงานนะคนหนึ่งเนี่ย ที่เคยทำความดีแล้วคนอื่นก็ไม่เห็น มีความทุกข์ มากมายเยอะแยะไปหมดนะจนวันนี้คนเขาเข้าใจ คนเริ่มเห็นที่ต้องดูแลพ่อแม่ซึ่งอายุมากแล้วหรือมีอาการสมองเสื่อม ถึงวันนี้เอาญาติพี่น้องเข้ามาช่วยดูแล นะ ชีวิตมีความสุขมากขึ้น ญาติพี่น้องเข้าใจมากขึ้นอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเรามั่นคงในการทำความดีสักวันหนึ่งมันก็จะส่งผลแค่นั้นเอง เพียงแต่ว่า อย่าเพิ่งหยุดทำความดีนะ นะทำแล้วยังไม่ค่อยจะได้อะไรไม่ทำก็จะยิ่งหนักไปกว่านั้นยิ่งไม่ได้อะไรหนักเข้าไปใหญ่ นะทำให้มันต่อเนื่องไปแค่นั้นแหละ ใครก็จะว่ายังไงช่างมันได้เราเป็นความดีลงมือทำแค่นั้นเอง